บายดีวันนี้เป็นวันที่11พฤศจิกาปจิกอิสวเอวันนี้เป็นวันที่11พฤศจิก,ก,กาย,ยนพุทธศักราช2564 today it's 11 November 2021 h e r e its Udon City of Thailand on the 11th November 2020ที n g ี่ค s e วิล l ์เดอะอุดรอังไทยลังพ่อแม่พี่น้องสาวล่าพ่อพี่น้องสาวต่างประเทศ ที่พักอาศัยอยู่สปปลาวและอยู่ต่างประเทศทั่วโลกเพื่อป็นการแลกเปลี่ยนข่าวสารในการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าอยู่แต่ละบอ่อน่แต่ละจุดแต่ละประเทศข้าพเจ้ากับโยกาสได้มาอยู่แถวดอนจึงคอยว่าได้ส่งข่าวข่าเนาะ แยกเปลี่ยนคําเห็นเกี่ยวกับการระบาดโควิดสิบเก้าอยู่ประเทศไทยเนาะเนาะประเทศไทยปัจจุบันนี้จะน้อยมากมือหนี้เนาะของมูลนิวานี่ก็ยังอยู่ในจํานวนหกพันกว่าคนเนาะที่ว่าติดโควิดสิบเก้าฮะเนาะเอาเฉพาะอยู่กร COVID ะนะุงเทพก็หกร้อยกว่าคนเจ็ดร้อยคนนี่แหละอยู่สุนโบรีก็ โบถึงร้อยเนาะถือว่าดีขึ้นเนาะนอกเสพะอยูน,น,น,นบงังลุงสนบังลุงพัทยากระมิเตอสามสี่สิบคนเนาะอยู่อุดรน,นี่ก็ถือว่าลดลงเนาะเหลืออยู่ร้อยนี่แหละ นหนองคายก็อยู่ในประมาณสาวสาเนาะคอนแกนกับร้อยกาคนก็ถือว่าเป็นมิตดหมที่ดีถือว่ามีทาเอียงรุดลงนกัระบาดโควิดสิบเก้าอยู่ประเทศไทยเนาะนับมือนับรุดลงว่าสนไปฮันนก็ถือว่าดีใจน้ำเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้ใส่มาตรการ New n น r m ร์ จัดระเบียบในการสกัดกันการแพร่ระบา e ะนะดโควิดสิบเก้าขนาดได้ดีสมควรเนาะแต่ว่าการเสียชีวิตยังยัง,ย,งยังมีอยู่แต่ว่าก็ประมาณ50บนี่แหละถึงแมนว่ามันตัวเลขมันชีลดลงแต่มันก็ถือว่าเป็นจำนวน,นตายมันมีอยู่ตรอไป เพราะไต่ก่อนท่นตายวันละร้อยร้อยไปไ๋ยวนี่เหลืออันหาน้าหกสิบเนาะก็ถือว่าถูใ่ในสถานการณ์ที่ดีแต่ว่าไผ่กระบอยากให้มีการเสียชีวิตทันแล้วเนาะเนาะ,ะติดโควิดนี่เป็นเนาะฮ่อก็สามารถปิ่นปัวให้ใหายได้เนาะแต่ว่าการเสียชีวิตนั้นเอาคืนมาบ่ได้เนาะจะคอยว่าเล่าข่าว ตแสดงความเสียอกเสียใจเนาะต่อทางฝ่ายประเทศไทยที่ว่าพันกันมีการเสียชีวิตย,ยอดแพร่ระบาดโควิดสิบเก้านี่มือละเนาะมือละเลี่ยแล้วห้าหกสิบคนเนาะใครแนวใดาพันกับพยายามสักสักยาวัคซีนให้ประชนทันแล้วให้มันได้เดี๋ยวนี้สักยาวัคซีนให้ประชนทัน อันครบโดสเนาะคร,ครบโดสหมายถึงสองโดสหรือสามโดสได้ไปถึงอันนั้นหกสิบเปอร์เซ็นแล้วเนาะเกือบหกสิบเปอร์เซ็นแล้วเนาะอันนะ่ะเรื่องราว,อ,ะนะวอันนั้นนะแล้วก็ซีดอันน่ะเ็มที่หนึ่งเงินได้เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นแล้วเนาะอันนะั้นก็ถือว่าอยู่ในเป้าหมายที่ดีสมควรเนาะ นัน้ส่วนงเรื่องสอบปปลาวเนาะเอาก็เป็ปนีง่ญ่ถึงแม็นว่าเราบ่ได้อยู่ไปพักเราได้อยู่สอบปปลาวแต่ว่ามีพี่มีน้องเขาจับน้องหลวงเนาะน้องลายกับพระเจ้าก็ถือว่าได้ปิดบาดปิดเมืองอยู่โดยเฉพาะอยู่ในคะนเราเว้นใจทันตัวเลขกัน อยาาเว้าวเราไปก็ถือว่าตัวเลขพันขึ้นเมื่อคันเนาะแทนที่สิรูดลงแล้วแจะว่าขึ้นมาอีกเมื่อวานน, 1, อนนี่พันกว่าคนนะดังนั้นพะอ,อยู่นครหลวงยังจัดเห็นก็ถือว่าตกเป็นหกเจ็ดร้อยคนแล้วเนาะถืะว,ว่าให้ปิดบ้านปิดเมือง่ครเลยครับแร่ระบาดไปทั่วทุกๆบ้านแล้วเดียวนีนะ ที่แนวไหนกับคำว่าปิดบ้านปิดเมืองก็ถือว่านนมันเรื่องการทำ้าหากินเด้เนาะมันก็มีช่องว่างมีอย่างหรือว่าวางมาตรการนั่นแหลนนะการทำ้าหากินเดี๋ยบอกว่าปิดบ้านปิดเมืองเรเอาอันนั้นเขาเนียาันันมีเขามีน้ำเอามาให้กินอันนั้นก็ยังก็ๆๆย,ยังใคร่ๆนิดนึงอันนี้บบมีแล้ว ปิดไปเมืองแล้วเจ้ากับ่อยเจ้าท้องแห้งตายอีกแล้วขันเจ้าเจ้าโบออกไปซอกอยู่ซอกกินนะนาซอกอยู่ซอกกินแล้วเราหยไปอันน่ะมันก็ลำบากอยู่เนาะเฮ็ดอย่างกับพิษไปหมดเรื่องราวนน่ะเลยว่า่อเมระาซน่นก็สีฟังก็จะฟังบทห้อยบุเส้นกับฟังบบได้ปฏิบัติบบได้ดิ ทองแหงนอเขาได้จะออกไปสิวตัวกว่าแม่โอ้ก็สิชออกไปซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อฉันเอาซื้อน้ำกับเบิ้มือแล้วแนวต้องไปทำมาหากินก่อนค่อยมีเงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำันอ่าเรื่องราวมันเด้อเมื่อการไปซื้อข้าวซื้อน้ำไปหาเงินหาทองแล้วมันก็เฮ็ดไทยบางเทือเฮากับปฏิบัติมาตรการบ่ได เนาะมันก็มีการเพลิการอย่างเวลาว่าเวลาลมเวลาท้ายช่วงเวลาอย่างโอ้ไผ่ก็เป็นเมื่อไหร่นี่นะ่ะเสี้มีสติอยู่ตลอดเวลาหรืเล็บเบียเห็นงานเราบดีเห็ดสมุทรณ์นะกีเดอร์ว่ารวมรัวมหาเจ้าว่าสภาพรวมรวมไม่ฟังบทีแล้วเพิ่นอันผู้เพิพ่นอันเด้องเท้าผู้เพิพ่นว่าเพิ่นก็อยู่ในโซนสั้นที่ว่ามีเงินมีคำ บ้ยืดบยยากเพิ่นกับว่าได้เพิ่นกับเฮ็ดได้นล้วพิ่นกระบอกเป่เพิ่นก็นอนจะอยู่เงินเพิ่นเพิ่นแห้งสบายเพิ่นนอนอยู่เงินพึ่งเฮ็ดเวียกอะ work from work from home ก็ได้แล้วแห้งสบายแล้วนอนได้เวียกอยู่เงินเนอะฮาน่าเป็นพนักงานการรัฐการเราจะก็อยู่บ้านอยู่เงินนะจ้ะจะผู้เขาเจ้าลงสนามมันที่ติดตามติดต้นสมการกับเจ้าแล้วจะเป็นบุกไปิบื้อ บุลงโคได้พอเป็นภาระห,ะหน้าที่เนาะผูอุตมาหากินพอเมียพี่น้องปพอชนคือกันเซาไฮเสานาคือกันบ่ให้ไปเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ขึ้นเป็นไปบ่ได้นี่ามีฤดูเกี่ยวข้า,ไาไนนกกวาได้เกี่ยวขา้าวเกี่ยวบ่เป็นเกี่ยวคนเดียวเนาะอันน่ะคันเกี่ยวเครื่องจักรมันก็คือเห็นหันแล้วมันก็มีราคาแพงดแดแนะคนลาวก็บ่มักบ่บักไสพราะว่ามันก็นอึดแดเนาะ บนไปวนเกีียวรถเกียวเข่าแต่บังบอลมันกระบอไปถึงก็ได้เกียวเอาเองฟาดเอาเองเป็นฮีตข้องวปนี้อันดั้งเดิมมันมวนมันซ่นเด้นาะเกีียวแล้วมันก็เฮ็ดอันไฮเฮามีมีควมสามมาคีกันส่อไปแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบูยังไ้มีควมสามมาคีแล้วพอสามมาคีกันมันต้องได้กินเข่าห่วมพาเดียวกดิเฮ็ดเรียกกัคือเ็นเห็นแล้วเอาผ้าปิดปากกับปิดปากแต่เวลากินเข่ามันปิดบบได้ละปาก อครับเว้าพอเว้าน้องหัวม้วนครับถักเว้าอันใดผิดพลาดประกันใดบ่ถึกไปกระทบส่จิตใจของคุณนึงครับเ <c oughs> จ้าก็ขอโทษขอไปน้ำเมแม่พี่น้องทุกุคนเนะ <c oughs> เาะเจ้าก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยน้ำพมนำสาวลาวเบ้อทุกคนดยเฉอาะแม่นญาติพี่น้องอยู่นครข้อหลวงยังจันทร์แหลรคือว้าเป็นห่วงลาย คือต่างคนต่างปฏิบัติอนนะยู่อันมาตรการนนะโซเชียลดิสเทนซิงซ่งสวมหน้ากากน้าไม้ล่างมืออย่างนั้นนะแต่ว่ากินข้าวประหวมพานี่ยนู่ยกยาก,ยากเลยยากเสียกินคนแล้วเวลาก,าก็ยากเพราะว่าอาหารมันอันยางเดียว กินข้นละพามันก็เบิร์ก่อนแล้วกูกินตาลังก็าไ่ได้กินเลยการดำรงชีวิตคนะมันก็ต่างันเนาะคนยุนยุนแต่ก็ตามนะสิเป็นคนในเมืองคนสมุทมันคือกันเบิร์ทันแล้วมันเป็นน,ปนี่คลองเพนีเลยกินข้าวผุลละพาหรือว่าที่ไปซื้อแบบคืออยู่ไทยหเ,เห็นข้าวกองมดขิดเันมันก็โอ้ ได้อยู่มือหนึ่งสองมือเท่านั้นแล้วอาหารกล,네ล่องเหลือน้องกับเบื่อเลยกินลาบกินก้อยซีหวยทีกินแล้วได้ต้องกินซุ้มกันแล้วก็แสบเบาเรื่องอันนี้แมนถนนโพสีเนาะ บอลน,นัจอดไฟดอกไฟแดงรถติดนี่ก็ถือว่าเมียนมาพึ่อนมีนการก่อสร้างทอระบายน้ำขนาดยักษ์สร้างมาได้สองปีปลายและก่อนโควิดพื่นกันยังบูสเร็จก็เฮิศไทยรถติดอยู่ตลอดอยูที่ลเนาะ เอาดอ่ะเจ้าก็คือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปิดประเทศเปิดไปแล้วแบบเดิมละเพียงแต่ว่าเพิ่นให้ปฏิบัตินิ้วโน้งว,ว่างัแหละสวมหน้ากากอนามัยทุกคนเหมือนโบเวนนะกินเขากินน้ำกับขันาอาหารกับมีอัน,นอันโตอัโตสองคนต้องมีผ้าอยางปิดกั้นไว้บ่ให บ่ให้นะให้เห็นเห็นกันอยู่นานแต่ว่าบม่ได้แล้วอันทินยื่นมือไปหาก,กันเพราะว่าผ้ายางปิดไว้อยู่เนาะนั้นเรื่องราวเป็นน,น,เออนนั้นเออกับ้้นอันแบบฮันใหญ่ๆห้นน่นนอ้นอาหารแบบคนประจำเนาะนิยมเนาะ แบบฟาสต์ฟู้ด KFC, McDonald ฮะเนาะอนม m a นบ n Starbucks อย่างเ no พ,พิ่นเพิ่นก็บ่ได้นะเพิ่นก็บเพื่เก่าแล้วเคนตัวตั้งเพิ่นก็ใส่คือเก่าแล้วแต่ว่าฮะนะมีแต่เพิ่พนหมายไว้วพอ่นเพิ่นหมายไว้ว่าให้นั่งอันอันตั้งได้บ่ให้นั่งตั้งได้ให้นั่งเท่านั้นคือ แห้พันคออกมันคนออกมาได้เลยสมมุติน้อ M K สีห้านาน M K สิ่ันคุณออกาไม้เขาให้นั่งตั้งตัวใดพ่ให้นั่งตั้งตัวใดให้นั่งไม้แบบนั้นเละแบบนั้นหละไปสไลด์ก็เดี๋ยวนี้คนุณนหลายเขาจะสั่งแบบทางออนไลน์หมดแล้วสั่งทางแคปหมดแล้วเป็นทรงให้แต่ว่ากินแบบแคปมันก็บโบเซฟหรือกระโบฮ้อน KFC มันต้องกินทอนฮ้อน เนาะพิซซ่าฮะต้องกินทอนฮ้อนเนาะแมคโดนัลด์ต้องกินทนอนฮ้อนฟาสต,ต์ฟูสสฟ้ดดิกินโลดทอนฮอนมาแล้วกินโลดเม่อวันทีไปถ่ายคนส่งไปยักษ์ก็มีอยู่ตัวอุ่นเนาะเนาะว่าคักทอเขากินทอนฮอนนี่เนาะในห้านโลดนาดห้างอาหารทั่วๆไปเป็นห้างอาหารญี่ปุ่นห้างอาหารนี่ยังก็ถือว่าผ่านปกติไปแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าพวกเสิร์ฟพน,นักงานเสิร์ฟขุาเจ้าก็บมีผ้าปีปากเมอ่อทุกคนมีนเนาะแต่ละบอลก็บมีแอลกอฮอล์เยวอันน่ะเรามีการกวดเข้าไปก็บมีการกวดคมอุณหภูมิเนาะแล้วก็ให้บันแล้วก็ให้อันเขาบันทึกลงทะเบียนกับว่าเมน่อแบบนั้นแหละเนาะ ว่าขาเจ้าก็จัดระเบียบได้ดีสมควรนั่นแหละมันจึงค่อยว่าการระบาดโควิดสกาค่อยว่าลดลงลดลงนะมันอยู่บนหันเบิดละนอ้อนี่แหละขวามือเลยล่ะทอระบายน้ำพุทธศ2แมพพุทธอนั่นนะ ให้เพิ่งเรื่อยๆถือว่าทายอัปเดตไปขนาดแต่ละมือละมือว่าสถานการณ์แรโลดขจ้อนนี่ลายวอร์เต็นละขั้งละขั้งละขั้งการสัญจรการดาวลงที่ของซาอุดอาร์กินแล้วไดกับแบบนั้นแหละ ไปนี่ล้วแมน่นไปสปกักขนคตรท่านตรงไปฮนะขนุแซกไส้เลยไปคนแกนแซกไส้แล้วก็เลี้ยวขวานนะขนเลี้ยวไส้เลยไปหนองคายเนาะเลี้ยวขวาเราไปคนแกนต้องให้แซกก่อนนตรงไปเลยข้ามขวาไปฮันไป,นะไปสปกขุนนครสะพานยกระดับเนาะอ๋ กันแบบนี้แล้วรถทัวร์รถยังก็บเริ่มมีการทัวร์แล้วตามไฟต่างเห็นใจกันนะดูตดนสงสารกันแล้วจักไรสงสารใครแล้วเนาะรถทัวร์แบบอันทัวร์ท่องเที่ยวยังวันยังวันทันนะวันมีนะโมปรากดแต่ว่าเห็นๆๆๆเห็นอยู่โดนโดนเห็นเดือนหนึ่งอาจจะมีการเมาทัวร์เมาอย่งางบ่ ก็ว่าแม่โค่ซื <S <S ้ออาหารการกินแฮไว้มากินอาทิตย์หนึ่งเวทหนึ่งซื้อเหนึ่งความจำเป็นนะนะเนาะอาทิตย์หนึ่งแล้ยจิดมืดจึงไปซื้อเหนึ่งเพื่อเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าอะไรการการของกันการระบาดโควิดสิบเก้าเห็นแวได้ช่วยกันเนาะ อ้าเอาจะขอยุติอันนี้เนาะไวสก่อนพมพี่นซาลาซาตามประเทศตรงีสุขภาพแข็งแกรงเฮ มาจากโลกไพ่ใครเจ็บทุกประการทำมาค่าขายก็ให้ห่างห้มีให้รับไม่รวยขับใส่รัศก,การเป็นนั้งงานเป็นกรรมกรก็ให้ได้เดือนสั้นเดือนจำแน่งสูงสูงก็เดือนสูงเป็นเ้าไ้เสานาเสาสวนก็ให้ได้หับกลุ่พลิตเข้านาปีได้เลยหลายเรียแนวได้จะได้ นำไปขายเนาะเราเลี้ยงดูกัน